สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมมีเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ ช่วยผมดูหน่อยนะครับ ว่าเก๊หรือแท้ครับ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ
เชื่อหรือไม่ครับ <laughs> เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าครับ นี่คือเหรียญสุดยอดยอดเหรียญของเมืองไทย นะครับ นี่ครับนี่ครับ ดูปีพศซะก่อน นะครับนะครับนะครับท่านผู้ชม ดูปีพศซะก่อนนะครับ นี่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าโอ้โห เก่าเหลือเกิน โอ้โห เหรียญนี้ พระเจ้าประคุณเอ้ย เป็นเหรียญที่สุดแสนจะหายาก เป็นเหรียญหนึ่งในสยามเหรียญในตำนานนะครับ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าครับ เพื่อนๆช่วยผมดูหน่อยนะครับ โอ้โหเหรียญนี้ไม่ได้ได้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้โชคช่วยเลยนะครับเหรียญนี้ นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกไว้สักก่อนนะครับว่าเจ้าของเขาตีราคา ควักเงินในกระเป๋านี่เทแล้วเทอีกสองกระเป๋าสามกระเป๋ารวมในรถอีก นะครับยังซื้อเขาไม่ได้เลย นะครับ แต่ผมโชคดีบังเอิญผมมีสมเด็จวัดระฆัง นะครับเชื่อหรือไม่ นะครับสมเด็จวัดระฆังแท้ๆใช่หรือเปล่า เขาเอาสมเด็จวัดระฆังของผมไปสององค์ นะครับแลกก็เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาตินะครับรุ่นนี้ ผมยอมให้แลกยังไม่รีรอเลยครับนี่แหละครับที่มาของการได้อุ้ยลบ เล็บไม่สวย <laughs> เล็บเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเชื้อรา นี่ดูตัวตัดเป็นไงเป็นไง เหมือนไหมครับเหมือนที่เซียนใหญ่เขาไล่ให้ดูเหมือนหรือเปล่า เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าโอ้ดูด้านหลัง my God พระเจ้า อือหือ นะครับที่ละลึกนี่นี่ ในการในการในการอะไรดูสีดูสี ปฏิสังขรณ์ นะครับ สังขรณ์สังขรณ์อุอุอุโบสถนะครับ โอ้โห มือสั่นเลยผมเนี่ยเฮ้ย เหรียญนี้ผมดูในไลฟ์ในไลฟ์สดของเซียนใหญ่ๆนะครับ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเหรียญนี้ยี่สิบล้าน โอ้ย พระเจ้าเชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าตอนนี้ผม ผมได้มีโอกาสเป็นเจ้าของแล้ว นี่เขาเรียกว่า ตะขอเบ็ดอยู่ตรงไหนตรงห่วง ไม่รู้เหมือนกันดูไม่เป็น นี่ใช่ไหม นี่ห่วงห่วงเดี๋ยว นี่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  ห่วงเป็นตะขอเบ็ดตะขอเบ็ด นี่ไง นี่ไง นี่ไงห่วงตะขอเบ็ดใช่ไหม โอ้โหตะขอเบ็ดชัดๆแหมมือสั่น เดี๋ยวหา หาลักดีๆก่อน โอ้ไม่มีอะไรให้ยึดด้วยนี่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 มือ โอ้โห ตะขอเบ็ดเป็นตะขอเบ็ด อือหือนี่นี่นี่เขาเรียกว่า รุ่นรุ่นรุ่นตะขอเบ็ด ไม่รู้นะเจ้าของเขาว่าผมก็ ผมก็ขอเบ็ดเข้าไปด้วย <laughs> ตอนที่เขาบอกผมยังไม่รู้เลยตรงไหน เอาละผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ โอ้โหได้ยินกิตติศัพท์ล่ำลือมานมนาน กระไรยังอยู่ โอ้ยไม่อยากจะบอก นะครับเชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า อือหือ โชคลาภวาสนาบุญบารมีเชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าเล่นนี้โอ้ถ้าใช่นี่บุญบารมีวาสนา เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ย นะครับ เอา เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูเป็นนะครับดูเป็นนะครับ ช่วยคอมเมนต์รัวๆมาบอกผมเลยว่าแท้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 นะครับ หรือหรือ ถ้าบอกว่า เออไม่ใช่นะครับเก๊เก๊เก๊ <laughs> ไม่ต้องบอกมาเยอะครับพิมพ์ว่าเก๊คำเดียวจบครับ นะครับ อืมผมก็นะครับมีความหวังลึกๆนะครับ ว่าเหรียญนี้จะต้องเป็นเหรียญแท้แน่นอน แต่เกิดเป็นเหรียญไม่ใช่ขึ้นมานี่โอ้โหผมตกเลยแหละ เสียสมเด็จว่าระฆังแท้แท้ไปสององค์เอ้ย นะครับแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาติแท้แท้มาอีกหนึ่งเหรียญคุ้มครับคุ้ม คุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ เอ้าทีนี้เรามาดูชื่นชมกับเหรียญนี้สักหน่อยนะครับ โอ้ยวันนี้ฟุกฟุกเขาเรียกว่าฟุกนะครับ นะครับโอ้คนเราก็ต้องมีฟุกมาเลยนะครับนะ เออโอ้โหนี่ขยาย สิบเอ็กซ์ เลยเนี่ย เป็นไงเป็นไงโอ้โห สุดสุดสุดยอดนี่ ไล่ไปเลยตั้งแต่ตัวหนังสือโอ้โหดูควง ดูหูควงพอสอตัวหนังสือลึกคมโอ้โห อย่าให้บอกอย่าให้พูดอย่าให้แซ่นะครับ สุดยอดของเหรียญ อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ นะครับนี่ นี่ ดูความงามเชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับเซียนเหรียญ เซียนเหรียญบรรดาเกจิต่างๆนะครับ นะครับถ้าบังเอิญวับแวบเข้ามาดูนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อย ว่าตาเฒ่าเอ้ยมันไม่ใช่หรอก <laughs> หรือบอกว่าโอ้เฒ่าบรรเทิง แท้แน่นะครับ ผมจะได้คุ้มคุ้มคุ้ม นะครับกับสมเด็จวัดระฆัง สององค์นะครับ โอ้โหของผมก็ตีเป็นล้านของเขาก็เป็นล้านนะครับจะเอาสตังค์ที่ไหนมาซื้อกันแลกกันไปเถอะนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะหากรอบดีๆนะครับ ใส่นะครับ โอ้โหเหรียญนี้ ถ้าจะเปลี่ยนมือจากผมต้องคุยกันหน่อยละครับ สวยแท้แน่นอน อือหือ เออ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอผมไป ชื่นชมนะครับ กับเหรียญนี้ตามลำพังก่อนนะครับ
เออ กดติดตามผมด้วยนะครับ เออ